สวัสดีครับ ร้านพูนเสมอแทรคเตอร์นะครับ วันนี้มีรถเข้าใหม่นะครับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับ รถขนาด สี่สิบ แรงนะครับ อ่ะคันนี้นะครับ รถเป็นรถไร่นะครับ ใช้งานอยู่แถวนี้แหละนะครับ ก็ใช้ตัดยางในสวน เอ้ยไม่ใช่ ตัดหญ้าในสวนนะครับ อ่า เดี๋ยวอธิบายภายนอกก่อนนะครับ พวกนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะครับ สติกเกอร์สติกเกอร์เดิมนะครับ จะมีเก็บนะครับ ตรงฝากระโปรงนิดหน่อยนะครับ มันบุบตอนแรกนะครับ เนี่ยอย่างพวกนี้มันก็สีเดิมๆนะครับ แล้วก็ด้วยความที่ว่ารถมันใช้ตัดหญ้านะครับ มันจะมีรอยหินกระเด็นนะอย่างพวกนี้ คือรถมันเป็นสีเดิมนะครับ เนี่ยพวก mark ของโรงงานนะครับ หัวนงหัวน็อตเดิมหมดนะครับ สีตัวเดิมนะครับ ท่อนคลัตช์ยังไม่เคยตัดนะครับฝาครอบเกียร์อะไรต่างๆ ยังไม่เคยแกะนะครับไล่ไปนะครับ สีล้อยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ สีล้อยังไม่เคยเปลี่ยน อ่ะคันส่งหน้านะครับ เดิมๆนะครับ คันล่างก็จะมีเก็บสีนะครับ แค่นั้นนะครับ ไม่มีอะไร เก็บสีรอยถลอกที่มันเป็นเม็ดๆนะครับ จากหินที่มันกระแทกนะครับ เวลาตัดหญ้ามันจะเหวี่ยง มาโดนเนี่ยช่วงไอ้กระทะด้านในอย่างเงี้ย นะ เป็นเม็ดเม็ดเม็ดก็เลยเก็บแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับ อ่ะยางนะครับยางยังเหลือเยอะนะครับยางหน้ายางหลังเหลือเยอะเหลือเยอะนะครับเนี่ยยังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ เป็นของโอตานินะครับ ดอกเดิกอะไร มันดูสูงนะครับ แต่มันจะมีรอยนี่นิดหน่อยหินบาดนะครับ อ่ะใช้ในสวนนะครับ ไม้เมยหินเหิน เบาะเดิมนะครับ พวกซุ้มล้ออะไรพวกเนี้ยเดิมๆสีเดิมๆนะครับ รถใช้งาน หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงแท้ๆเดิมๆนะครับ รถปีหกสี่ อ่า เนี่ยท้ายประมาณนี้นะครับเนี่ยมันจะมีหินกระเด็นนะครับ เวลาตัดหญ้านะครับ หมุนนะครับเหวี่ยงไปโดนอะไรพวกเนี้ยนะ แค่นั้นนะครับสีล้อหลังยังไม่เคยแกะนะครับ ฝาบนอะไรพวกนี้ยังไม่เคยแกะนะครับ เดิมๆอยู่ <coughs> กระทะล้อด้านนี้สีเดิมๆนะครับเนี่ยยางอะไรเต็มนะครับยางเหลือ เนี่ยหน้าหลังยางเหลือๆเลย เนี่ยพวกนี้สีเดิมๆทั้งหมดนะครับชุดคอนโทรล control ไฮดรอลิก อยู่ในสภาพเดิมไม่มีดัดแปลงอะไรนะครับ เนี่ยสีเดิมๆนะครับ mark โรงงานนะครับยังอยู่ แป๊บไฮดรอลิกไม่มีเสียรูปนะครับ เครื่องเดิมๆนะครับแต่เดี๋ยวมาดูรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะครับด้านนี้ซีล้อยังไม่เคยแกะเหมือนกันนะครับลูกหมากยังเป็นลูกหมากเดิมนะครับจากโรงงานก็คือรถสภาพเดิมนะครับมีเก็บภายนอกนิดหน่อยนะครับให้มันเรียบร้อยนะครับพื้นฐานรถนะครับเครื่อง เกียร์นะครับ พวกซีลล้อหน้าล้อหลังท่อนคลัตช์อะไรต่างๆยังไม่เคยแกะนะครับถือว่ารถสภาพดีนะครับนี้สภาพดีนะครับเครื่องเกียร์อะไรดีเลยนะครับสภาพเดิมๆอ่ะ ราคาเปิดไว้ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพันนะครับใบดานแล้วก็ตัดหญ้าใหม่นะครับอ่ะเนี่ยตัดหญ้านะครับของใหม่เลยนะครับประมาณนี้นะครับ เป็นตัดหญ้าใหม่นะครับสามแสนสี่หมื่นเก้าพันไปเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันต่อ อ่าเครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับ เสียงเครื่องปกตินะครับผม น้ำนะครับ น้ำปกตินะครับ น้ำวนปกติไม่มีฟองนะครับน้ำไม่ดัน เครื่องยนต์นะครับไม่มีไอนะครับ นะครับเนี่ยดูนะครับสีเดิมๆทั้งหมดนะครับรถไม่เคยแกะนะครับตั้งแต่ปั๊มน้ำนะครับ หัวฉีดนะครับเดิมๆไม่เคยขันนะครับปั๊มเชื้อเพลิงอะไรพวกนี้เดิมๆหมดแห้งๆเลยนะครับรถสภาพห้องเครื่องสวย อ่า เนี่ยชุดพลาสติกหม้อน้ำนะครับไม่มีแตกนะครับสติกเกอร์ mark เมิร์กอะไรอยู่ครบนะครับกรองอากาศนะครับไม่มีแตก นะ mark นะครับสติกเกอร์นะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ ฝาครอบวาล์วนะครับไม่เคยแกะเลยนะครับ เสื้อสูบเดิมสวยๆนะครับ ก็ถือว่ารถสภาพสวยนะครับ สภาพเดิมๆนะครับไม่ได้สวยกริบเหมือนรถใหม่นะครับแต่ก็ถือว่า สวยแบบเดิมๆนะครับสวยแบบรถที่มันใช้งานนะครับ ไม่เคยแกะอะไรเลยรถนะครับ ก็ถือว่าราคาเอาได้นะ มานั่งบนรถแล้วนะฮะ แอล สี่สิบ เอ พี นะครับ ลองจุดสัมผัสก่อนนะครับบูทพวงมาลัยนะครับแน่นนะครับไม่หลวมนะครับคันเกียร์นะครับแน่นดีนะครับ เนี่ย นะครับ ก็เดี๋ยวนะครับไล่เกียร์เหมือนเดิมนะครับเกียร์ High นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับเดินหน้าถอยหลังนะครับ โอเคชุดควบคุมอะไร น้ำหนัก เนี่ยเวลาเหยียบคลัตช์อะไรอ่ะถือว่าดีเลยนะครับ เนี่ยเบรกนะครับคลัตช์เคิร์ดก็ไม่มีโยกไปโยกมานะครับ ระยะอะไรก็ถือว่าดีเลยนะครับ มานะครับลองเกียร์นะครับ อ่ะ ไฮดรอลิกก่อน ขึ้นลงปกตินะครับใบดัน นะพวงมาลัยก็มือเดียวนะครับไม่มีอะไรนะครับน้ำหนักปกติ มาเกียร์หนึ่งก่อนนะครับ สองนะครับ อ่ะเกียร์สามนะครับ อันนี้เกียร์กระต่ายนะครับ เนี่ยเวลาเลี้ยวอะไรก็มือเดียวได้เลยสบายๆนะครับ ถือว่า คือความรู้สึกในการขับดีนะครับ อ่าเกียร์สามเนาะ อ่าเกียร์สี่นะครับ โอเค ท้ายปกติไม่หอนนะครับ เดี๋ยวลองถอยหลังบ้างนะครับไล่เกียร์นะครับ หนึ่งสอง สามนะครับ สี่ อ่า ก็ถือว่าโอเคนะครับ โดยรวม ก็คิดว่าไม่มีอะไรหรอกรถมันมันมัน พื้นฐานมันโอเคอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเครื่องทั้งเกียร์ทั้งอะไรคือรถมันไม่เคยแกะไม่เคยทำอะไรแล้วก็รถมันพื้นฐานก็ใช้อยู่ในสวนนะครับตัดหญ้าตัดอะไรเงี้ยนะครับใช้งานไม่หนักนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงก็ ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับ อ่ะโดยรวมก็ถือว่าโอเคนะครับรถไล่นะครับไม่ได้ลงน้ำนะครับแต่ก็จะมีเก็บภายนอกนิดหน่อยนะครับ ครับก็สำหรับ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เอส พี นะครับคันนี้รถปีหกสี่นะครับเลขไมล์อยู่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ชั่วโมงนะครับ ตัวรถมีใบดันหน้านะครับแล้วก็เครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับราคาเปิดไว้ที่ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้เป็นตัว เอส พี นะ อ่า ถ้าลูกค้าสนใจนะครับสามารถโทรติดต่อได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับหรือแอดไลน์นะครับถ้าต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมแอดไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่ง นะครับถ้าต้องการรายละเอียดอะไรเพิ่มเติมนะครับสามารถโทรมาแจ้งได้เลยนะครับจะวิดีโอคอลหรือว่าจะ ให้ส่งรูปส่งวิดีโอนะครับก็แจ้งมาได้ทางไลน์นะครับยังไงฝากกันด้วยนะครับขอบคุณมากครับ